เข้ามาแล้วนะครับสำหรับตัวละครใหม่อย่างเจ้าวัคซีนแมนร่าง2นะวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการอธิบาย skill ตัวละครวัคซีนแมนร่าง2นะครับแล้วก็ตัดสินใจกันเอาว่าจะข้ามหรือจะสุ่มเจ้าตัวนี้นะครับแต่ก่อนจะเข้าไปรับชมเนี่ยช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับผมนะ กราบสวัสดีกันอีกครั้งนะครับพบกับผม Pandaman นะอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการอธิบายตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคือเจ้าวัคซีนแมนร่าง2นะครับว่า skill มันทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วควร สุ่มหรือว่าจะควรข้ามนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยข้ามแน่นอนนะครับ แต่ที่ผมไม่สุ่มเนี่ยไม่ใช่ว่าเจ้าวัคซีนแมนร่าง2มันไม่เก่งนะครับแต่ว่าสายพลังในทีมผมเนี่ย มีทัตสึมากิ V2 แล้วนะครับแล้วก็ตั๋วผมมีแค่30ใบนะครับยังไม่พร้อมที่จะสุ่มนะ แล้ววันนี้เนี่ยก่อนจะไปอธิบาย skill นะครับผมจะมาทำการเติมแพ็คสเต็ปนะครับ ให้ถึงแพ็คที่699นะครับผมจะทำอย่างนี้ทุกเดือนนะครับเพื่อที่ให้ตั๋วดำผมเนี่ยมันเพียงพอแก่การสุ่มตัวที่ผมต้องการนะครับนั่นก็คือเจ้าเกลวินกับปู่บอมนะก็เดี๋ยวเรามากดรับกันเลย โอเคตอนนี้แบงค์ส้มที่เอาไปซื้อไอเทมในเกมผมมีอยู่322แบงค์นะครับก็ประมาณ 1,600 นะครับ ผมจะเติมอย่างนี้ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะสะสมตั๋วดำนะครับในตัวที่ต้องการนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้ตั๋วทั้งหมดกี่ใบนะสำหรับเดือนนี้นะครับผมนะ ก็แพ็คแรกจะเป็นแพ็คที่ราคา99บาทนะครับ มากสุดก็จะเป็น11ใบนะครับเดี๋ยวเราดูที่เราจะได้กี่ใบนะครับเราได้3ใบโคตรน้อย3ใบเองเหรอ ต่อไปเป็น219บาทนะครับขอ22ใบได้ไหม
Nope.
สเต็ป2ก็ให้เพชรเรามาแล้วทุกคนดูนะแพ็คสเต็ปอยู่ที่ดวงจริงๆนะครับบางคนดวงดีก็แบบได้เยอะเลยนะครับรอบนี้ผมขอ33ใบมาเลยโอ้โห5ใบ ดูทรงแล้วเดือนนี้ผมจะต้องเกลือแน่ๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมมีแบงค์ส้มอีก190แบงค์เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวน่าจะพอสเต็ป699พอดีนะ ผมขอ66ใบนะครับ14โอ้ต้องบอกว่าเดือนนี้ผมค่อนข้างเกลือไปเลยนะครับอันนี้ก็ไม่ได้อีก ก็รวมๆแล้วโตดำเราได้มาแค่22ใบเท่านั้นเองนะครับก็โคตรจะ ไม่เป็นไรท่านผู้ชมเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ ถือว่าได้ตั๋วเพิ่มจากเดือนต่อเดือนนะนิดๆหน่อยๆแต่ว่าแม่งเกลือจริงๆนะครับเดือนนี้ เดี๋ยวเรามาทำการซื้อใช้เพชรซื้ออีก10ใบนะครับ ก็ผมซื้อได้อีกแค่26ใบเท่านั้นเองนะ โอเคเดี๋ยวเรามาอธิบาย skill อย่างเจ้าตัวละครวัคซีนแมนร่าง2กันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะ วัคซีนแมนร่าง2เป็นตัวละครฝั่งปีศาจนะครับสายพลังโจมตีอยู่ที่391นะ HP อยู่ที่ 2,578 ความเร็วอยู่ที่96นะครับการโจมตีธรรมดาของเจ้าวัคซีนแมนเนี่ยจะทำการโจมตีต่อเป้าหมายรายเดี่ยว2ครั้งนะครับสร้าง damage จาก 120% พลังโจมตีและมีโอกาส 100% ทำให้ศัตรูติดสถานะสนามพลังหรือว่าสถานะ frost นั่นเองนะครับ damage สถานะ frost เนี่ยจะเป็น คิดเป็น 150% จากพลังโจมตีนะ ส่วน skill 2 เจ้าวัคซีนแมนจะทำการโจมตีศัตรูทั้งทีมนะครับของฝั่งตรงข้ามนะ damage อยู่ที่ 150% พลังโจมตีและมีโอกาส 100% ทำให้ศัตรูติดสถานะ frost นะครับและถ้าหากตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยความแรงของสถานะ frost จะเพิ่มขึ้นมาอีก 50% เลยนะครับผมนะ damage จากสถานะ frost เนี่ยจะคิดเป็น 160% พลังโจมตีนะครับเหมือนของเจ้าทัตสึมากิ V2 เลยนะครับแต่ว่าทัตสึมากิได้มีการปรับมาใหม่นะครับให้มีโอกาสที่จะเจาะโล่คุ้มกันนะ ส่วน passive ของเจ้าตัวละครวัคซีนแมนเนี่ยผมอ่านที่เขาแปลมาก็ค่อนข้าง งงนิดนึงนะผมจะสรุปตามความเข้าใจของผมเลยนะก็จะประมาณว่า หลังได้รับ damage พิฆาตเนี่ยจะมีโอกาสคืนชีพ 50% ของ HP สูงสุดนะครับก็เหมือนมีแม่ย่อท้อได้2ครั้งนะครับแล้วเมื่อมันฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็จะมีเลือด 50% ของค่า HP ของมันนะครับแล้วเมื่อติดสถานะ frost เนี่ยมันจะทำการระเบิดทันทีนะครับแล้วก็หลังจากที่สถานะ frost ระเบิดเนี่ยตัวมันก็จะทำการใหญ่ขึ้นนะครับเมื่อตัวมันใหญ่ขึ้นเนี่ยมันจะทำ damage สถานะต่อเนื่องเพิ่มอีก 50% นะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการอธิบาย skill เจ้าวัคซีนแมนร่าง2แบบที่ผมเข้าใจนะถ้าผมผิดพลาดตรงไหนก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับจะได้เป็นความรู้ใหม่ๆสำหรับผมด้วยนะถ้าถามว่าควรข้ามหรือว่าควรสุ่มผมแนะนำว่าให้ข้ามนะครับสำหรับใครที่ไม่มีแผนที่จะเล่นมันนะเพราะว่า ตัวมันไม่ค่อยมีประโยชน์เยอะเท่าไหร่นะครับตัวอื่นค่อนข้างมีประโยชน์เยอะกว่านะอย่างผมก็ข้ามไปเอาเจ้าเกลวินเลยนะครับผมนะส่วนใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิป ต่อๆไปด้วยนะครับส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
I was in the mood, fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool.